สวัสดีค่ะ วันนี้ครูคีโออยู่ต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนเรามาแบบว่า coaching อ่ะอยู่ที่ต่างจังหวัดเลยนะ เป็นพนักงานประจำนะคะ ก็คือเป็นวิศวกรนะคะ เป็นผู้รับเหมา เขามาปรึกษาครูคีโอว่าเขามีพื้นที่ที่ดิน เนี่ยก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่าเป็นที่ดินนะคะ พื้นที่ว่างเปล่าหลายไร่เลยแหละคุณ พอมีพื้นที่ที่ดินที่ว่างเปล่านะคะ แล้วเขาก็เริ่มทำการถมที่ แล้วด้วยความที่เขายังเป็นพนักงานประจำอยู่ แล้วเขาก็เลยถามว่าสามารถแปลงที่ดินว่างเปล่าตัวนี้เป็นยังไงได้บ้างครูคีโอก็เลยมีการ coaching แล้วก็แนะนำให้เขารู้ว่า การที่คุณอยู่ต่างจังหวัดและมีพื้นที่ที่ดินที่ว่างเปล่า และนี่หนำซ้ำยังไม่พอนะ ที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ติดถนน เดี๋ยวครูคีโอให้ดูนะคะ เป็นพื้นที่ที่ติดถนนใหญ่ เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่านี่ถนนใหญ่ และไม่หนำซ้ำตรงข้ามยังเป็น Global House ตรงนี้นะคะ ก็คือร้าน Global House เนี่ยเป็นร้านวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะ ขายอุปกรณ์ก่อสร้าง นี่นะ พื้นที่ทำเลดีมากๆเลย และจะแปลงที่ดินว่างเปล่าตัวนี้เนี่ยมาเป็นเงินได้ยังไง แต่เราสามารถทำธุรกิจ ทำสร้างที่ดินพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยให้เป็นเงินไหลได้ ในขณะที่เรายังเป็นพนักงานประจำอยู่ นี่ให้เข้ามาดูพื้นที่นะคะว่า พื้นที่เนี่ยมีการถมเรียบร้อยแล้ว คุณก็จะเห็นว่าในจุดนั้นถ้าคุณแพนกล้องไปดูนะ ก็จะเป็นแบบว่ายังถมไม่เสร็จนะ แต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ถมที่จนเสร็จนะ เราก็สามารถเนี่ยใช้ที่ที่ถมเนี่ยเราสามารถปล่อยพื้นที่ตรงนี้ให้คนเช่าได้นะคุณ คุณเก็ตไหมคะ เพราะว่ามันดีตรงที่ว่าพื้นที่ตรงนี้ติดถนนใหญ่และประจวบเหมาะกับ ถนนใหญ่และฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็น Global House ที่ที่ขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ นั่นแปลว่าคุณสามารถปล่อยพื้นที่ตรงนี้ให้กับคนเช่าได้ คุณรู้ไหมคะว่านอกจากการปล่อยพื้นที่ ให้คนเช่าทำธุรกิจแล้ว ที่ดินเหล่านี้สามารถแปลงไปเป็นทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทำนามาดูเร็ว ครูจะให้ดูเลยว่า เนี่ย เนี่ย คุณจะเห็นไหม น่าจะไม่เห็นเนาะขยับมาตรงนี้ดีกว่าค่ะ น่าจะเห็นชัดเจนขึ้น เนี่ย นี่คือ เขาปลูกนานะ เมื่อกี้กำลังจะ เมื่อกี้มีคนไปหว่านข้าวอยู่ <laughs> แต่ว่าเขาเก็บไปแล้วก็คือว่า เนี่ย ก็คือคุณสามารถปล่อยเช่าเป็นที่ทำนาได้ คุณเราก็ปล่อยพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ให้เช่าทำนานอกจากเออทำนาแล้วยังปล่อยให้ทำสวนด้วย อาจจะทำสัญญาปีสองปีห้าปีสิบปี แล้วแต่คุณเลยนะที่คุณจะสามารถเออดีลกับเขาได้ครูคีโอก็อยู่จังหวัดสกลนครนะคะ ซึ่งเอาจริงก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดของครูคีโอเลยนะ แล้วก็รู้ว่าคนสกลนครเนี่ยมีแหล่งทรัพยากรที่ ดีหลายเรื่อง ป่าไม้ที่ดินอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมสามารถทำกิจการอะไรหลากหลายได้มากมายนะคะ ปล่อยพื้นที่พวกนี้นะ สร้างอพาร์ตเมนต์หรือว่าบ้านเช่าให้กับคนอื่นได้เช่าด้วย คนต่างจังหวัดจะมีวัฒนธรรมหรือค่านิยมแตกต่างจากคนกรุงเทพนะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะชอบอยู่ที่แบบติดกับพื้นดินเนาะ นั่นแปลว่าเวลาคุณจะสร้างบ้านหรือว่าสร้างอพาร์ตเมนต์สร้างคอนโดหรืออะไรเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือนบ้าน เออ คุณแพนกล้องไปที่เออบ้านหลังนั้นหน่อยนิดนึงไม่รู้ว่าจะเห็นไหม นั่นก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เขา เออเขาสร้าง สร้างเป็นบ้านให้คนเช่า ครูเคียวบอกเลยนะว่าอ่ะประมาณนี้นะคะ นั่นคือเป็นบ้านที่อยู่ติดกับที่ดินที่ว่างเปล่า แล้วก็ปล่อยให้คนเช่า คุณรู้ไหมว่าอย่างนี้เนี่ยมีคนเช่าเยอะมากกว่าที่เป็นทำเป็นห้องเป็นเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าห้องเช่าอย่างนั้นน่ะ จะปล่อยออกยากมาก แต่ถ้าสมมติว่าคุณลองทำเป็นบ้าน เป็นบ้านหลังเดียวเป็นเหมือนบ้านคนนะ เออ และติดกับพื้นดินนะโอ้โห คุณคีโอเห็นมาแบบว่า นักต่อนักแล้วปล่อยได้ทั้งหมดเลยอ่ะเพราะว่าตัว ไม่ว่าจะเป็นคุณป้า คุณน้า คุณยาย หรือว่าแม้กระทั่งคุณแม่ของคีโอ ก็มีทำนะคะ มีพื้นที่ดินว่างเปล่า และถ้าเวลาสร้างเป็นบ้านหลังหนึ่งที่ติดกับพื้นที่ดินที่ว่างเปล่า ส่วนมากจะปล่อยได้เร็วมากกว่าที่ทำเป็นห้องเช่าแบ่งเป็นห้องๆอีก เดี๋ยวยังไงครูคีโอจะพาไป ดูอีกที่หนึ่งที่เขาปล่อยพื้นที่ เขากำลังคิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีกับพื้นที่ตรงนั้น ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดถนนเหมือนกันนะคะ ก็คือเดี๋ยวลองไปดูนะว่าจะทำยังไงได้บ้าง นะคะ ใครนะคะที่สนใจอยากจะได้รับการ private coaching จากครูคีโอนะคะ คุณยังเป็นพนักงานประจำอยู่หรือว่าแน่นอนว่าคุณกำลังทำอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าคุณมีที่ดินที่ว่างเปล่า คุณสามารถใช้ประโยชน์จากการทำเอาที่ดินตรงนี้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้มากๆเลยนะครูคีโอจะบอกให้ว่ามัน work มากๆเลย ถ้าสมมติว่าคุณมีคำถามนะ คุณสามารถเอ่อ inbox เข้ามาได้ในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ เดี๋ยวครูคีโอแบบว่ายินดีที่จะแบบว่าตอบหรือว่า coaching ให้ในเบื้องต้น โอเค วันนี้ไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะ ไปละ บ๊ายบาย